มุม
สบายดีสวัสดีเด้อสบายดีจ้าปะลุงไปทูจ้าปะลุง
จ้า
ทูจ้ากระโดดนะพี่น้อง
จ้า
ผู้นบมืออยู่หัดโดดจ้างามๆผู้จ้าโดดโอ้ย
จ้า
มาหน่อยทำสิเห็ดไปนะทูจ้าหันหน้ามางามๆอ้าวจ้าดีๆนี่ก็ลูกโดดเฮ็ดยัง
จ้า
ใช่แบ่ได้แบ่แบ่
เออ
โอ้เมื่อกี้ฮะก็ตื่นนอนมากะไห้
เห็น
ตื่นนอนมาแล้วย้ำได้ให้ ให้ให้แล้วก็เปิดประตูห้องออกมากี่เห็นยังลูก
เห็น เห็นแม่
กี่เห็นแบ่เออใช่แบ่
แม่ไง
แบ่ใหญ่
อุ้มชา
อุ่นชา
อุ้มชาแม่
เฮ็ดยังลูกเฮ็ดยัง ได้เฮ็ดยัง
ได้
ได้ปีกล้วยบ่ ได้เปลือกอันปีกล้วยฮะ นี่เกาะเก็บให้ไปก็เก็บให้ค่อยหนึ่งก็ฮะสิ
ก็ใช่
เออบอกก่อนแม่บอกเกาะลูกหาบอกเกาะดู
ก็เจ็บ
เก็บยังสิบอกเกาะไหม อ้าวเก็บให้ค่อยหนึ่งก็สิไปไป
เห็น
กี่เห็มกี่เห็มได้เปลือกปีกล้วยเก็บให้ลูกนะฮะ
กี่เห็นกุย
กี่เห็นกล้วย เปลือกปีกล้วย
บายบาย
ใบใบแล้วนะ
กี่ใบ
กี่ใบใบโอ้ยสอบปูนก็บ่ได้เก็บสอบซ่อนกันไว้ไปไว้ตาราง ตากแดดตากฝนไว้อยู่นี่ตายซีไปเลย
ดมปุ่ม
เหี่ยวแล้วมันงำนี่ งำทางหน้าพระเจ้าตัดถิ่มไปเลย เหลือแต่อันเดียวนี่อยู่ในรังคานี่นี่สองอันนี่
กี่เห็นกุย
กกทางหน้าผัดบจรตัดบางหันจักตัดมันเห็นยังคอย อันนี้มันงำห่นห่มหมักม่วงมันมีแต่เครือน้อยๆปีน้อยๆเห็นบ่พี่น้อง
ว้า
มันบ่คือโตทางหน้าทางหน้ามันบ่งำเห็นบ่เป็นอันใหญ่ๆมันหักกระโตนปีใหม่ ถึกหลังคาหางลิ้นค่ะพอดีกาหันสุกเบิดละ
กี่หิม กี่หิม หุ่มกี่หิมหุ่ม กี่หิม
อ้าวไฟโตดลูก มินโตดเดี๋ยวไฟโตด
แม่แม่ที่ยำแม่ยำ
มิกี้โตดบ่บ่คิดทองค่ะมิกี้โตดบ่
แม่
หล่าโตดบ่ลูกบอกแม่นะแม่ <laughs> คนน้อยนี่โอ้ย
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
นาฬิกาตายมุงมันตายมันพังเลยพี่น้อง
ปุ่มปุ่ม
แม่ว่าใช้เลยเอามาติดนี่ลิ้น
ปุ่มปุ่มเนี่ย ปุ่มปุ่มนุ่ม
ลมป่องเอ้ยระวังลมป่องป่องหัก
ปุ่มปุ่ม
มิวกี้จักเป็นหยังได้เพิ่น
ฮะ ปุ่มปุ่มฮะ
บ่ค่อยอยากนั่งปานใดอยู่เตียงทั้งที่เย็น แต่เพิ่นบ่ค่อยอยากมานั่งปานใด คำแม่ย่างไปหันไปนี่น้อยหนึ่งป้าอยู่ผู้เดียวบ่ได้อยู่ได้ในเตียงนะมีแต่ว่าว่าย่านย่านจักย่านหยังก็บ่ฮู้
นี่
เบื่อ เบื่อ เบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะกี้ เก็บถิ่มป่องๆวะ ยังลูก ของหลิ่นลูกสาวพี่น้องเอ้ย กล้วยแล้วก็ปากกาดินสอ เอามาหลิ่นป่อนเขาหู้อันโตบ่อง กล้วยมันแตกนะ ป้อนเขาหั่นป้อนให้แล้ว หยิบเอาแล้วก็เอาออกมาป้อนใส่ต่ออีก แล้วก็มักได้ขีดมิกใส่แข้งใส่ขาเจ้าของ ลิ้นผู้เดียวค่อยใช้ออกข้างนอกแล้ว อยากไปน้ำเขาพอกินนี่กันเลย เห็ดหน้าเห็ดตาแบบเอ้ยคืออยากไปน้ำเด้เห็นนี่ประมาณนั้น <sighs> นี่ป้อนเขาเห็นไหม นี่กองอยู่นี่แล้วก็ฮุบเอาแล้วก็ป้อนเขาอีก ตัวนั้นมันบ่ขึ้นบ่ลูก แต่ก็มักขีดได้ขีดปากกาใส่แข้งใส่ขาเจ้าของ ของเล่นก็ได้
ดูนี่
รถใหญ่ ป้าบ่ได้ได้รถอีห่างก็ได้ คันน่ะผู้โคโลอยู่ขี้ดินบ่ เมื่อย คือปวดแข้งปวดขา ข่อยจะเป็นหยังขาข้าง แข้งขาข้างหนึ่งมันสิมักปวดตลอดเวลาทุกคนเลยบ่ทันได้เฒ่าแต่ว่ามันเป็นตั้งแต่ใดมานะเป็นตั้งแต่สมัยทำงานอยู่กรุงเทพพู้น นี่ตามแข้งตามขานี่นะพี่น้องแบบว่ามันคัด มันคัดมากๆจนข่อยลางเทื่อข่อยนอนบ่เว้นสุขคือเด้ จนได้ซื้อยาน้ำมันเรืองที่เป็นขวดน้อยๆสโปมือหั่นเด้ขวดละ100 บาทหั่นเด้มาทาแล้วก็บีบๆมันจังสินอนได้จักหน่อยหนึ่ง ก็แปลกนะ เป็นตั้งแต่หลายปีที่แล้วตั้งข่อยอยู่กทมเป็นตลอดเวลาเลย ข้างซ้ายจักมันเป็นหยัง เทินและสิเฒ่ากว่านี้แบบว่า จักมันมีปัญหาหยังก็บ่ฮู้นะ อยู่บ่อยู่มันก็เป็นปวดแล้วก็คัดอยู่ตลอดนะ แบบว่า นั่งอยู่นอนอยู่มันก็บ่คักบ่แน่มันแบบบ่ม่วนนะพี่น้อง หมุดก็หลายๆในเตียงก็ได้ปัดปัดลงกินไต่ขึ้นมาอีกนะ หมุดแดงดินแดงไฟกาดอีนางน้อยจนว่าเป็นตุ่มพองเบิด บ่ได้ไปน้ำเพิ่นเพราะว่าคำพอใช้ไปเถอะแวะหันแวะนี่ยันเพิ่นบ่อยู่เลยพี่น้อง
โกย
เอารถลูกเอารถยกเอาพี่ยกเอาตรง ของนางน้อยก็เบิดแล้วแพมเพิร์สก็เบิดเปลืองเปลืองแท้ๆ บ่เปลืองสิไปใส่ใหญ่เติบแล้วเหี่ยวใส่จักๆเนาะเวลาเข้าห้องบ่เหี่ยวก็บ่ได้อีกทุกคนเลย เอ้ยสิว่าบ่เหี่ยวบ่ใส่ก็บ่ได้เวลาเข้าห้องนอน ซื้อมื้อหน้ามื้อนี้เบิดอีกแล้ว บ่ได้พากก็เจ้าซื้อซ้ำ มีแนวสิซื้ออีกนะก็จักยามใดสิได้ออกไปซื้อเองซื้อแพมเพิร์สเมื่อกี้เลยมันเบิดละ สิพาเพิ่นไปนำกะ จักเข้ามาไวมาช้าเพิ่นบ่อยู่เด้ยันเข้ามาช้าก็เลยบ่ได้ไป พู้นแหละคำสิไปก็ตอนแลงๆค่ำๆหรือว่ามื้ออื่นเช้า
มาเฮ็ด
หยังลูก
มา
หันหน้ามาให้ปะลุงเบิ่งดู อีหล่าบ่ได้ใหญ่ไวๆเด้อ ใหญ่ไวเด้ออย่าขี้อยากเหี่ยวเลยเว้าบอกแม่เด้อ ให้สิได้ฮู้จังบ่ได้เปลืองแพมเพิร์สเด้อลูก ถ้าเวลาอยู่นอกสิก็บ่ได้ใส่ดอกใส่แต่เวลาเพิ่นเข้าห้อง อันนี้เพิ่นก็ฮักก็ออกมานี่ได้อยู่ในห้องแอร์บักโดนๆหนึ่งก็ออก อีกอย่างเพิ่นก็ คือว่าเด็กน้อยใหญ่เติบเลย เหี่ยวที่หนึ่งก็บักหลายๆหนึ่งเหี่ยวใส่ช่องสบาทก็เต็มแล้วแพมเพิร์สก็ได้เนาะบางเทื่อเวลาเข้าหลายชั่วโมงก็บ่ได้ออกมาแบบนี้นะ กับเวลากลางคืนก็ตั้งแต่อาบน้ำแล้วหัวแลงจนสดแจ้งสายๆเติบ จังออกมา ยินไปผู้เดียวไผบอกให้ไปข้างนอกก็ย้านคนบ่คือหมู่ แม่เลยบ่ค่อยได้พาไป
แม่
เถื่อไปซื้อของให้พ่อมันไปซื้อผู้เดียวเพิ่น มันแดดเด้นั่งมอไซค์แดดร้อนขนาดมื้อนี้เบิ่งสภาพ กินนมบ่นมเบิดเลย กินนมบ่ลูก ปวดหัว
แม่ แม่ ยี่ดู
ใช้ขวดนมเปล่าเด้เดี๋ยวแม่เอาไปล้างใช้ลูกเห็นมาขวดนมเปล่า ขวดนมเปล่าหามาให้แม่ไปเลยใช้ลำตกล้างบ่ เดี๋ยวสิเอาไปล้างส่งขวดใหม่มาให้อะ หาเด้เนาะเออเอามาทิ่มมาให้แม่มาลูกมา ได้สิไปนำแม่บ่หรือสิทานนี่ ฮะ ไปนำแม่บ่ลูก
ไปแม่
ไปนำแม่มันแดดได้ นั่งถ่ายเด้อไปชงนมมาให้เด้อ
ไปแม่
อยากไปนำแม่อยากไปใช้นำแม่
ไปแม่
ไปแม่ไปแม่
แม่
แม่สิไปใช้บอกแม่ดู
ไปแม่
แม่สิไปชงนม
แม่
ลูก
แม่จี้
จักหน่อยนมจักหน่อยแพมเพิร์สพี่น้องเอ้ยมิวกี้ได้2 ปีแล้วนะ2 ปี3 เดือนแล้วนะแต่ยังบ่หย่านมอยู่
ลม
เกี่ยวข้าวแล้วพ่อเพิ่นก็อยู่ในเฮือนผู้มื้อนี้ก็เนาะ เกี่ยวข้าวแล้วพ่อเพิ่นไปหาเงินเมืองไทยแหละทุกคนเลย อยู่บ้านก็บ่ไหว
โอ้ย
จะค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นรายได้มันบ่ได้หับแต่ละเดือน
ขนม ขนม
เงิน YouTube ก็ได้โอ้ยพ่อเพิ่นสิไปหาเฮ็ดงานก่อนเกี่ยวข้าวแล้ว หยังลูก
ขนม
เอ้ากินแล้วยังสิอยากกินอีกเบิดแล้วขนม
ขนม
อือ
ขนม
ไปหาเฮ็ดงานมันจำเป็นเนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะ ฮอดเมื่อกี้ก็โทรวิดีโอคอลมาหา หยังเด้อ เฮ็ดหยังนะมันมืดแล้วพี่น้องทางนี้ตอบแสง เฮ็ดเพียงแต่แยงคิงตัวเองนั่นน่ะ พาลูกสาวเข้ามาในเฮือนจ้าได้ไหม ทุจ้าอ้าวจ้าจะโดดดิล่ะลูก พาเข้ามาชงนม อันนี้หาคือบ่ได้แม่นอีหยังเด้พี่น้องเฮือนมันหัว เอาไผมาเบิ่งแม่ส่องก่อนเด้อไผมา ยินเสียงเปิดประตูอย่าเปิดลูกบ่ไก่มาขี่ใช่ ชาวแพนมาแต่ใช้ ชาวแพนมาว่าป้าเข้าไปชงเอานมป่ะ มันหัวเลยเอาอันนี้ไว้ ตรงนี้แห้งกว่าหมู่ หันแกแห้งคือแถวนี้ ห้องตัวนี้ หัวใกล้ๆนี่ซะ ต้องเอาผ้าสุบไว้ยังว่าคำสิไปนำกันเบิดนี่ก็ห่วงเฮือนห่วงซานก็บ่ง่ายอีก แต่ก็ลูกใหญ่ก็บ่แน่ให้ลูกจักความกันนี่ก่อนตอนนี้ลูกยังย้านคนยัง ยากไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกให้พ่อเพิ่นไปผู้เดียวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหาเงินหาคำก็ได้เนาะ พอได้ ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นก็ยังดีเนาะ นี่ เวลาฝนตกมากๆนี่คอยต้องคอยเปลี่ยนผ้าได้ผ้าขี้ริ้วตัวใดเราบ่ได้ใช้เอาตัวนี้ไปบิดน้ำออกก็ตากแล้วเอาพื้นใหม่มาแทน ถ้าคนบ่อยู่นี่ผู้ดีน้ำ ถ้าเฮาเวลาเฮาบ่เปลี่ยนนี่น้ำมันล้นผ้ามัน เรือผ้าออกมาเต็มสุบมันยังลูก นี่สุบไว้ อุปกรณ์ชงนมลูกสาวมันบ่ซัดเด้อพี่น้องก็ใส่เลนกว้างเลยบ่ซัด ตอนเช้าก็สิล้างไว้ มันจะมี2สุดเนาะ ขวดนมจะมีอยู่5ขวด6ขวดมันยังอะ จะมีอยู่5ขวด6ขวดตอนเช้าไปล้าง3ขวดแล้วก็คว่ำไว้แล้วก็เอาตัว3ขวดที่ยังบ่ได้ใส่ มาใส่แทน สลับกันใหญ่แล้วก็ยังชงน้ำอุ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบางคนเห็นก็จะเอาน้ำขวดเป็นแพ็คชงให้ลูกรถคนนี้ต้องต้มน้ำร้อนตลอดเช้าแลงเช้าแลง กลางเฮือนกะบางนี้พี่น้องคอยละเมื่อยเมื่อย ยุงก็หลาย ขี้เกียจอิหยังก็หลาย เห็นบ่คะ ตอนเช้าทำความสะอาดไปแล้ว พอตกแลงมาใหม่นี่บ่จักขี้ฝุ่นขี้ดิน บ่จักขี้หยังอีหยัง คืออุปกรณ์พวกนี้ก่อนข่อยสิชงนมให้มิวกี้นี่ก็ต้องใส่น้ำร้อนก่อนนะ น้ำร้อนลวกจุกนมทั้งนอกทั้งใน แล้วก็ฝาครอบ ลวกก่อนแล้วจั่งชง เพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นเด้ เฮือนเฮาบ่ได้ติดฝ้าเด้ กินอันนี้ยาอยากนมเปรี้ยวอีก มิวกี้ก็ได้ เอาสีหยังล่ะ มักแท้เด็กน้อยกับนมเปรี้ยว เอาสีหยังลูก สีส้มหรือสีนี่ เอาตัวใดสิ ตัวส้ม มักกินในนมเปรี้ยวนี่ก็ได้ กินนมผงแล้วก็กินนมอันนี้พร้อมได้พี่น้องเอ้ย คำบ่เปรี้ยวก็จืดแล้วก็หวานแหน่ผสมกันไปเนาะ เอา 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 แล่นเข้าห้องอีกเลย เบิดมื้อเบิดเว็นนะ เขาเว้าแล้วมันอยู่ เอา ให้แม่เจาะอันผัดบ่เอา อยู่ห้องหลายก็เปลืองแพมเพิร์ส เฮ้ย นายมิวกี้บ่ได้ของในห้องนะ ตุ๊กตงกระตากระจงกระจายมิวกี้เฮ็ด